สวัสดีครับคุณผู้ชมล่าสุดนั้นก็มีภาพถ่ายทางดาวเทียมจากโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดของอิหร่านที่ถูกทำลายไปในช่วงของคืนวันเสาร์ถึงช่วงเช้าของวันอาทิตย์ได้ปรากฏออกมาแล้วจากภาพถ่ายดาวเทียมแสดงเห็นถึงจุดที่ระเบิดได้เจาะเข้าไปในภูเขาจำนวนหลายจุดและคาดว่าโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านแห่งนี้น่าจะถูกทำลายไปแล้วครับหลังจากที่ทางการสหรัฐได้ใช้เครื่องบินทิ้งระเบิดพรางตัวแบบ B-2A Spirit พร้อมด้วยระเบิดแบบบังเกอร์บัตเตอร์จำนวน 6 ลูกเข้าถล่มอย่างหนักเลยครับ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาได้กล่าวว่าโรงงานเสริมสมรรถนะนิวเคลียร์ 3 แห่งหลักของอิหร่านได้แก่โรงงานฟอร์โด นาธาน และอิสฟาฮานถูกทำลายจนหมดสิ้นแล้วในคำแถลงที่ทำเนียบขาวเมื่อคืนวันเสาร์ สำหรับที่ฟอร์โดเนี่ยโดน B2 เข้าไปถล่มด้วยลูกระเบิดแบบบังเกอร์บัตเตอร์นะครับเพราะว่าเป็นภูเขาสูงต้องใช้ระเบิดชนิดนี้เจาะเข้าไปเพื่อที่จะไปทำลายฐานใต้ดินส่วนโรงงานนิวเคลียร์ที่นาธานและอิสฟาฮานถูกขีปนาวุธแบบ BGM-109 Tomahawk จำนวน 30 ลูกที่ยิงมาจากเรือดำน้ำของกองทัพเรือสหรัฐเข้าโจมตีซ้ำเพราะว่าก่อนการที่สหรัฐจะโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ 2 แห่งนี้อิสราเอลนั้นเคยโจมตีมาก่อนจากภาพถ่ายทางดาวเทียมจะเห็นได้ว่าโรงงานทั้งสองแห่งนี้น่าจะสิ้นสภาพไปก่อนหน้านี้แล้วครับส่วนต่อมาสหรัฐก็ได้ร่อนโทมาฮอคเข้ามาถล่มอีกซึ่งก็คาดว่าทั้งสองโรงงานน่าจะไม่เหลือแล้ว ต่อมาทรัมป์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเป้าหมายของเราคือการทำลายความสามารถในการเสริมสมรรถนะทางนิวเคลียร์ของอิหร่านและหยุดภัยคุกคามนิวเคลียร์ที่จะเกิดขึ้นจากรัฐที่สนับสนุนการก่อการร้ายอันดับหนึ่งของโลกเขากล่าวและเสริมว่าการโจมตีดังกล่าวคือความสำเร็จทางการทหารที่น่าทึ่งเราประสบความสำเร็จในการโจมตีโรงงานนิวเคลียร์ 3 แห่งในอิหร่านได้แก่ฟอร์โด นาธาน และอิสฟาฮานขอแสดงความยินดีกับนักรบอเมริกันผู้ยิ่งใหญ่ของเราไม่มีกองทัพใดในโลกที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ทรัมป์กล่าวเสริม นอกจากนี้ยังมีการประมาณการกันว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านนั้นน่าจะล่าช้าออกไปอย่างน้อยๆก็ประมาณ 6 เดือนถึง 2 ปีแต่บางคนก็คิดว่าโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยน่าจะล่าช้าออกไปกว่านั้นมากนะครับเพราะว่านอกจากจะถูกโจมตีไปที่โรงงานนิวเคลียร์หลักทั้ง 3 แห่งแล้วนักวิทยาศาสตร์ชั้นหัวกะทิของอิหร่านที่เกี่ยวข้องกับโครงการนิวเคลียร์ก็ถูกสังหารไปอีกจำนวน 10 รายครับ ต่อมาก็มีคำถามว่าโรงงานนิวเคลียร์ฟอร์โดถูกทำลายจากการโจมตีของสหรัฐแล้วหรือไม่จากการประมาณการเราพบว่าโรงงานที่ฟอร์โด ตั้งอยู่ภายใต้ภูเขาหิน อยู่ลึกลงไปใต้ดินกว่า 70 เมตร หากว่าเป็นการโจมตีจากอาวุธของอิสราเอลที่มีอยู่ณเวลานี้ มันจะสร้างความเสียหายได้ไม่มาก หรือทำให้เกิดถ้ำถล่ม ซึ่งจะทำให้การใช้งานโรงงานนิวเคลียร์แห่งนี้ ถูกปิดใช้งานในช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น อย่างไรก็ตามหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเข้าโจมตีด้วยระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์หรือว่าเจ้าม็อบขนาด 30,000 ปอนด์จำนวน 6 ลูก เบื้องต้นพบว่าฟอร์โดไม่เพียงแต่ได้รับความเสียหาย หรือพังทลายบางส่วนเท่านั้น แต่ยังถูกทำลายจนหมดสิ้นอีกด้วย เจ้าหน้าที่ของอิสราเอลบางคนบอกกับหนังสือพิมพ์ว่า พวกเขาเชื่อว่าฟอร์โดถูกทำลายไปแล้ว ในขณะที่อีกหลายๆคนกล่าวว่าควรใช้ความระมัดระวัง จนกว่าเรื่องนี้จะได้รับการยืนยัน ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมในภาพรวมก็น่าจะถูกทำลายไปหมดแล้ว ถึงแม้ว่าสื่ออิหร่านจะบอกว่ารัฐบาลของพวกเขาได้เคลื่อนย้ายอุปกรณ์นิวเคลียร์ที่มีความสำคัญออกไปก่อนหน้านี้แล้วกว่า 3 เดือน ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรมายืนยันได้นะครับ ว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่ เราก็คงต้องติดตามกันต่อไป แต่ว่าพวกโครงสร้างพื้นฐาน สิ่งอำนวยความสะดวก และสภาพโดยรวมของโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่านทั้ง 3 แห่ง ก็อย่างที่เราเห็นครับ เอาละครับคุณผู้ชมคำถามที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ตามมาก็คืออิหร่านจะเลือกตอบโต้แบบไหน ซึ่งนักวิเคราะห์ก็แบ่งแนวทางการตอบโต้ของอิหร่านเป็น2ทางเลือกดังนี้นะครับ ทางเลือกที่1ก็คือตอบโต้แบบหนักหน่วง อิหร่านอาจใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลและโดรนจำนวนมากโจมตีเป้าหมายในอิสราเอลเพิ่มเติม โดยเฉพาะในจุดที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารหรือว่าพลังงานนอกจากนี้อาจจะยังใช้กองกำลังพันธมิตรในซีเรีย อิรัก เลบานอน เช่นกลุ่มอิสบุลเลาะห์หรือว่ากองกำลังชีอะห์ในอิรัก โจมตีฐานทัพของสหรัฐในตะวันออกกลาง ส่วนอีกหนึ่งความเสี่ยงที่มีความสำคัญก็คือ การปิดช่องแคบฮอร์มุซซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของการขนส่งน้ำมันโลก หากว่าอิหร่านตัดสินใจเช่นนี้ จะส่งผลให้ราคาน้ำมันพุ่งสูงขึ้นทันที และอาจนำไปสู่การตอบโต้ทางการทหารจากชาติพันธมิตรตะวันตก รวมไปถึงความเป็นไปได้ของการบุกทางภาคพื้นดิน และการลอบสังหารผู้นำของอิหร่าน โดยจากข่าวล่าสุดนะครับคุณผู้ชม ก็มีข่าวว่าทางการของอิหร่านนั้นได้ปิดช่องแคบฮอร์มุซแล้ว สิ่งนี้นับว่ามีความเสี่ยงเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าในบริเวณนั้นก็มีกองเรือที่ 5 ของสหรัฐอเมริกาประจำการอยู่ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเรือรบชั้นนำอย่างเรือรบอารีเบิร์กที่มีขีปนาวุธระยะไกลแบบโทมาฮอคเนี่ยแหละครับ ขีปนาวุธเหล่านี้สามารถยิงเข้าไปในดินแดนของอิหร่านในแนวลึกได้อย่างสบาย พร้อมทั้งยังสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างกว้างขวาง โดยคาดว่าศักยภาพในการป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านน่าจะลดน้อยลงไปมากแล้ว และไม่แน่ว่าจะสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธของสหรัฐอเมริกาได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ ส่วนทางฝั่งของอิหร่านเองก็มีกองเรือรบติดขีปนาวุธที่ประจำการอยู่แถวช่องแคบฮอร์มุซเราก็คงต้องรอดูกันต่อไปว่าการปะทะกันอย่างหนักในบริเวณนี้จะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับ ส่วนทางเลือกที่ 2 ก็คือการตอบโต้แบบจำกัด อีกแนวทางหนึ่งที่อิหร่านอาจเลือกคือการตอบโต้แบบจำกัด เช่นการยิงขีปนาวุธหรือโดรนในระดับหนึ่ง เพื่อแสดงความแข็งกร้าวต่ออิสราเอล แต่ไม่ยกระดับความขัดแย้งถึงขั้นเปิดสงครามแบบเต็มรูปแบบ การตอบโต้ในระดับนี้จะเปิดทางให้การเจรจาทางการทูตกลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์ เพราะอิสราเอลก็บรรลุเป้าหมายหลักของตนไปแล้ว ทั้งการทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน รวมถึงขีปนาวุธระยะไกล และลดศักยภาพทางการทหารของเตหะรานลงได้เป็นอย่างมาก ในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็สามารถประกาศชัยชนะเชิงยุทธศาสตร์ในระดับโลก โดยยืนยันว่าตนเป็นเพียงชาติเพียงแห่งเดียวที่สามารถทำลายโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านได้ โดยไม่ได้ตั้งเป้าล้มล้างระบอบการปกครองของอิหร่าน สำหรับอิหร่านเองก็อาจจะออกมาประกาศชัยชนะในเชิงสัญลักษณ์ว่าได้ตอบโต้กลับอิสราเอลอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และสามารถใช้เหตุผลว่าหากไม่มีการสนับสนุนจากสหรัฐ อิสราเอลอาจได้รับความเสียหายร้ายแรงกว่านี้มาก อย่างไรก็ตามก็ดูเหมือนว่าอิหร่านจะเลือกทางเดินแรกนะครับ เพราะว่าได้ปิดช่องแคบฮอร์มุซและได้ประกาศว่าจะไม่ยกเลิกโครงการนิวเคลียร์ของตน ซึ่งเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปว่าสถานการณ์นี้จะพัฒนาไปในรูปแบบไหน สงครามใหญ่ในตะวันออกกลางจะเกิดขึ้นหรือไม่ นับว่าเป็นเรื่องที่น่าติดตามเป็นอย่างมากครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราได้ทำงานต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ